สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บผม
ท่าข้าวชอพืชผล
ครับผม
อำเภอน้ำพองตลาดหนองกุงครับหรือว่าอีกชื่อหนึ่งที่เอิ้นกันก็คือหจก.โชคคำคูณพืชผลครับผม
อ๋อ อ๋อครับผม
รับซื้อทั้งหน้าปีหน้าปรัง
ครับ
ทั้งเขาเกี่ยวสดทั้งเขาตากแห้ง
ครับ
ครับผม
ช่วงนี้พี่น้องเกษตรกรเฮานำเข้ามาหลายราคามันคือดีแต่เนี่ยมีแนวโน้มมันจะขึ้นไปอีกบ่ครับ
แนวโน้มมีครับ
ครับ
คือแนวโน้มราคาเขาสินค้าเกษตรทุกอย่างของปีนี้ค่อนข้างจะดี เพราะหนึ่งเหตุผลด้วยว่าเจอภัยแล้งกระทบ
ครับผม ครับผม
ครับ ภัยแล้งกระทบหลาย
ครับผม
นะครับแล้วก็ภาวะตลาดต่างประเทศมีความต้องการสินค้าจากประเทศไทยเยอะ ขอให้พี่น้องเกษตรกรทำเขาคุณภาพ
อ๋อ โอ้แปลว่าเขาไทยพี่น้องคนไทยเฮา
ครับ ครับ
เฮ็ดเขามีคุณภาพ
ครับ เกษตรกรไทยมีหน้าที่ผลิตเขาที่มีคุณภาพ
ครับ
เอกชนไทยมีหน้าที่ไปขายสินค้าที่คุณภาพของเกษตรกรไปเพิ่มราคาให้เกษตรกรแค่นั้นครับ
ครับผมโอ้ครับเอา
จบ
มื้อนี้วันที่30พฤศจิกายน
ครับผม
ราคาข้าวเหนียวตามป้ายนี่แม่นบ่เฮียนี่ครับ
ราคาตันละข้าวเหนียวแห้ง 12,500 นะครับ
ครับผม
ครับถ้าเป็นข้าวสวยๆและปริมาณต้นเขาได้กำเขาได้เนี่ยเขาก็สามารถเพิ่มได้ถึง 12,700 800 ครั้บ
โอ ครับครับเบิ่งข้าวเบิ
ครับ เบิ่งคุณภาพ่เขาอีกที่หนึ่งครับผม
งคุณภาพข้าวอีกที่นึงเนาะครับเนาะ
ครับผม
ส่วนข้าวหอมมะลิเฮานี่
หอมมะลิตันละ 13,000 ครับผม
13,000 มีแนวโน้มจะขึ้นไปอีกบ่เฮีย
แนวโน้มมีครับมีแน่นอน
อ๋อครับผมเอาให้เฮียฝากพี่น้องเกษตรกรเฮาแน่ว่าผู้อยากมาซื้อมาขายหรือฝากเบอร์โทรหรือช่องทางอีหยังที่จะเอาเขามาขายในร้านเขาเฮา
ครับ ครับกาฝากพี่น้องเกษตรกรในอำเภอน้ำพองหรืออำเภอใกล้เคียงอุบลรัตน์
ในครับผม ครับผม ครับ
นะครับชอบพืชผลตลาดหนองกุง
ครับผม
รับซื้อทุกวันนะครับ
ครับผม
แล้วก็เบอร์โทรติดต่อกับโทรมาได้ครับ 043 431 092 หรือโทรเข้ามือถือผมโดยตรงก็ได้ครับ
ครับผม ครับ ครับผม ครับผม
063 956 6542 โทรถามราคาได้ตลอดครับ
โอ้ครับเดี๋ยว
ครับผม
ส่วนเบอร์โทรกับรายละเอียดเดี๋ยวสิลงไว้ให้ใต้ช่องให้พี่น้องเกษตรกรเฮาอยากสิโทรมาถามหรือชื่อทางไกลทางไกล
ได้ครับ ครับ
ก็โทรเข้ามาได้เนาะครับเนาะ
ได้ครับ
เฮาขายทุกวันใดเฮารับซื้อตอนทุกวัน
ผมเปิดทุกวันครับบ่มีวันหยุด
บ่มีวันหยุดครับ
ครับไม่มีวันหยุดตั้งแต่8
แล้ว
โมงเช้าถึง5 โมงเย็น
อ๋อครับผม
แต่สำหรับถ้าเป็นช่วงนาเขาเนี่ยผมจะเปิดตั้งแต่7 โมงเช้า
ครับ
ถึง1 ทุ่ม ครับ
พี่น้องเฮาเกี่ยวเข้ามาแล้วกำลังสิมาลงล้านนี่ก็สามารถโทรหาเฮียได้ก่อน
โทรหาโทรเช็คราคาได้ก่อนครับ
โทรมาก่อนว่าเฮียอย่าเพิ่งปิดเด้อสิเอาเข้ามาเทก็ได้คือเก่าเนาะครับเนาะ
ได้ครับ ได้ครับได้ครับเป็นประจำ
แล้วแต่ลูกค้า
ครับผม
เป็นประจำเอาฝากพี่ฝากน้องช่องความสุขเล็กๆสุธินบ้านนานะครับเอาเฮียซื้ออีหยังบอกพี่น้องเฮาอีกแน่
ได้ครับ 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 ผมเฮียตีนะครับเฮียตีชอบพืชผลนะครับโทรมาได้ทุกเมื่อ
เฮียตีครับ ครับผม
ครับมาขายข่าวกันได้ครับผม
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับผมสำหรับมื้อนี้ช่องความสุขเล็กๆสุธินบ้านนาได้มาอัปเดตราคาข้าวให้พ่อแม่พี่น้องช่วงเดือนพฤศจิกายน 2566 ต่อไปเดือนธันวาราคาข้าวก็สิขยับขึ้น
มีแนวโน้มครับ
มีแนวโน้มเนาะครับเนาะเฮียครับ
แต่ว่าผมคิดว่าหลังปีใหม่ขยับแน่นอน
อ๋อครับผม
ครับผม
สำหรับมื้อนี้ช่องความสุขเล็กๆสุธินบ้านนาก็ต้องขออำลาพ่อแม่พี่น้องไปกับเฮียตี๋เพียงแค่นี้
ครับผม
ขอบคุณเฮียตี๋หลายๆครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับเฮียครับสวัสดีครับ
ได้ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ